โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ P Gamer ที วี นะครับอ่าไม่ใช่ ต้อนรับเข้าสู่ Minecraft นะครับ พี อี ศูนย์จุดหกจุดศูนย์ นะครับพบกับผม P Gamer ที วี อีกครั้งนะครับก็วันนี้ครับก็จะมาสอนวิธีการสร้าง โลกวางไว้ที่ห้องสมุดนะสำหรับใครที่เคยไปที่โรงเรียนนะครับก็จะมีห้องสมุดนะก็จะมีโลกให้เราหันดูว่าเป็นประเทศอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับก็สำหรับใครที่เคยเห็นนะครับก็วันนี้ครับก็จะมาสอนสร้างใน Minecraft นะครับอ่า อ่าไปเลยก็ไม่ทำการเสียเวลานะเดี๋ยวผมขอตั้งให้มันเป็นแบบหน้า อ่า โอเคนะครับก็ วิธีการสร้างนะก็มาสร้างใน Minecraft นะขั้นแรกท่านผู้ชมก็ต้องตีโครงเขาเรียกว่าอะไร ห้องสมุดนะทำเป็นห้องนะทำเป็นยังไงก็ได้แล้วแต่เราจะทำแล้วแต่เราจะไม่ทำนะแต่ผมทำโอเควิธีการสร้างเราต้องต้องเตรียมก็คือหนึ่ง รั่วไม้สปูด <laughs> อะไรวะ แล้วไม้สปูดนะครับก็บล็อกไพทูนะครับแล้วก็เถาวัลย์นะครับ มะนาวพรมนะ ใยแมงมุมนะครับใยแมงมุม คือบางคนก็เรียกชื่อไม่ถูกเท่าไหร่นะครับก็อันนี้เป็นภาษาไทยผมก็เลยอ่านรู้เรื่องนะเป็นไหม ก็สำหรับใครที่อยากได้ลิงก์ใต้คลิปเลยโอเคนะวิธีการสร้างหนึ่งก็คือตั้งไม้ขึ้นมาหนึ่งบล็อกนะครับ ที่สองก็ต้องนะ สั้นๆว่าบล็อกไฟนะครับอ่าต่อไปมะนาวพรมนะครับวางอย่างนี้นะครับก็วางใยแมงมุม รอบไปเลยอ่า วางผิดนะครับรอบไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็เครดิตออกมาจากคนฝรั่งนะครับเออใช่ไหมก็วางเถาวัลย์ล้อม ล้อมไว้เลยนะครับ อ่าทำง่ายๆเลยนะครับก็เป็นของตกแต่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็น ขอบโลกเขียวๆแล้วก็ มันเหมือนนะเป็นไหม ครับก็ทำไมถึงตั้งใยแมงมุมไว้นะครับคน ส่วนใครก็ตาม ผมตั้งไว้นะครับเพื่อเอาเถาวัลย์ใส่นะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้แล้วแต่เราจะใส่ใยแมงมุมก็ได้ นะครับเมื่อชมกดออกก็ได้เพื่อไม่ เคยเคลียงอะไรอย่างนี้นะอ่า ปีนได้เลยเหรอโอเคนะเป็นอย่างนี้นะอ่าสำหรับคนของตกแต่เท่านั้นนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย